ละครเวทีเลือดขัตติยาเดอะมิวสิคัลเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเมืองสมมุติครับ จึงไม่ใช่แค่ฉากหรือเสื้อผ้าเท่านั้นที่ใช้จินตนาการในการสร้างงาน การประพันธ์เพลงก็เช่นเดียวกันครับ ที่ต้องอาศัยจินตนาการเพื่อนำพาผู้ชมให้เข้าถึงอารมณ์ และเรื่องราวอันเข้มข้น ทีมงานจะมีวิธีสร้างสรรค์บทเพลงออกมาอย่างไร ไปพบคำตอบกันเลยครับ
ผลิบานยังหานกล้าชีวาเพื่อยโสธร
แน่นอนดนตรีมันต้องบ่งบอกอารมณ์ดนตรีใน musical มันต้องบ่งบอกอารมณ์มันต้องบ่งบอกความเป็นตัวละครมันต้องเดินเรื่องนะครับว่าจุดมุ่งหมายของเขาของตัวละครต่างๆเหล่านั้นตอนนี้อยากจะไปทางไหน ในช่วงนี้อารมณ์ต่างๆ score underscore ต่างๆนั้นมันแทนความรู้สึกของใครเพราะฉะนั้นมันจะมีความหลากหลายของ character ของแต่ละเพลงนะที่แตกต่างกัน
ดังดินแดนสวรรค์พืชพันนานาเติบโตยโสธรด้วยแดนนครอันอุดม
พอเรื่องนี้มันค่อนข้างจะแฟนตาซีคือทุกอย่างเป็นเมืองสมมุติภูมิประเทศหรือว่าวัฒนธรรมทุกอย่างเนี่ย มันไม่ใช่ based on อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะได้ใช้จินตนาการในการที่จะแต่งเพลงได้สุดๆคือมันจะเปิดกว้างเลยว่าเราอยากจะวาง character แต่ละเมือง เมืองนี้เมืองยโสธรให้เป็นยังไงเขมรัฐให้เป็นยังไงหรือว่าเราอยากจะให้ตัวละครตัวไหนเนี่ยมันมีความพิเศษของเพลงยังไงมันสามารถที่จะออกแบบได้เลยครับเมืองยโสธรเนี่ยเป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์ประชาชนมีความสุขเพราะฉะนั้น เพลงในเมืองยโสธรจะกลิ่นอายมันจะเป็นไปด้วยความอบอุ่นเต็มไปด้วยความสวยงามความคือทุกคนสามัคคีกันทุกคนมีความสุขในการใช้เมืองเนี่ย
เชิญสู่แดนแห่งคนดี แดนนี้เลื่องเลือนาม งามด้วยประเพณีที่มีมานานชาติหันสำราญในบ้านเรา
เขมรัฐเป็นเมืองที่เท่าที่เห็นภาพจากบทจากฝ่ายฉากจากอะไรเป็นเมืองที่เป็นเมืองทหารถ้ามองเป็นเมืองปกติเราจะเห็นเป็นเมืองที่แบบแห้งๆพอเราเห็นว่าเขมรัฐเป็นแบบนี้ดนตรีของเมืองนี้ก็จะมีความเป็นทหาร
งานสำคัญอันคับข้างด้วยพ้องชน เราทุกๆคนเฝ้าจับตาใกล้ถึงนาทีโอกาสนี้อันมีค่าสะสางข้างของแค่เรา
ที่ทำนองของเรื่องนี้มันซับซ้อนมากเนี่ยเพราะว่ามันก็มีโอกาสอีกไม่กี่โอกาสที่เราจะได้ทำละครที่เป็นเมืองสมมุติที่เราจะมีนักแสดงที่มีความสามารถขนาดนี้ร้องเพลงได้ขนาดนี้และสามารถเอามาฝึกต่อไปได้เนี่ยและเรื่องราวที่มันหวือหวาเรื่องราวที่มันค่อนข้างเยอะผมรู้สึกว่าการแต่งเพลงเรื่องนี้ผมสนุกมากผมสามารถที่จะใช้ความรู้ความสามารถของในการแต่งเพลงได้เต็มที่
ก่อนดาวลับยามรุ่งอรุณ
ก่อนดาวหา ไป
ก่อนตะวันทอแสงรุ่งสา
ก่อนใจหายตา
ง รุ่งอรุณอาจจะไม่นานแต่ทุกอรุณจะมาประสานได้พบผ่านกันอยู่ เสมอ
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับละครเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเหมือนกับเรากำลังถูกดึงไปอยู่ในอีกมิติหนึ่งของโชว์ในความยากของโน้ตนั้นน่ะมันนำพาอารมณ์มันนำพาทุกอย่างไปได้
เธอเปรียบดังแสงดาวพรางพราวของฉัน
เธอก็เปรียบตะวันที่ทาบทอนในจิตใจ
ดวงดาวไม่เคยลับเลือน
ตะวันไม่เคยลับไป
แสงดาวและตะวันจากเคียงกัน
แสงดาวและตะวันจะเคียงกัน ดังรุ่งอรุณอยู่ตลอดกา
ดังรุ่งอรุณ อยู่ตลอด จากนี
ล
้
เพลงในองค์สองเนี่ย คือตอนแต่งเนี่ยแต่งเผื่อว่า ถ้าร้องไม่ได้เดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวแก้ให้ง่ายขึ้นแต่ว่าพอวันแรกที่แต่งเสร็จเอาเล่นให้พี่บอยฟังเล่นเป็นโน้ตพี่บอยฟังพี่บอยนั่งฟังเสร็จแล้วก็เงียบๆบอก เนี่ยแหละ ทำไมไม่แต่งเพลงอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว
นี่คือเกมแห่งอาณาจักรหมากในเกมจะต้องตระหนักเผชิญกับปรปักษ์ก่อนจะเดินจะต้องรู้จักต้องอ่านเกมเขาคอยจับตาให้ดี อยู่ในเกมเสมอกันอยู่แต่เขารู้สถานการณ์เจ้าชายสิทธิประวัติสิ่งที่เราจะต้องตระหนักเขาจะเตรียมรุก เราต้องเตรียมตัวรับให้ทันท่วงที
เพื่อให้เกิดความหลากหลายของอารมณ์ ในเรื่องนี้ เพื่อคนดูดูแล้วโอ้โหมันมีทั้งนี่มันมีทั้งนั่นแน่นอนเราจะ relate กับมันได้เอาเช่นการทะเลาะของแม่สองคนเนี่ยขอให้มาดูเถอะมันเป็นเพลงที่มันจะออกบลูส์เลยต้องมาดูแล้วจะเห็นว่าการใส่อารมณ์การเอื้อ ของเพลงแบบนี้ให้ตัวละครใส่อารมณ์แล้วปะทะกันได้แล้วเหมือนเชียร์มวยเลยเนี่ย มันจะเป็นยังไง
หลักการเราไม่เหมือนกัน อย่าบอกว่าฉันต้องเลี้ยงดูเขา อย่างไร เราต้องมีทางให้เขาไปถึงจุดหมายทางใครทางมันทางฉันสิดี
ทั้งหมดทั้งปวงนี้เนี่ยนะครับความยากลำบากของการทำงานของเรากับ ละครที่ set up ในเมืองสมมุติเนี่ยมันอาจจะมีความยากลำบากที่ ทำยังไงแล้วคนดูจะดูรู้เรื่องแต่ด้วยวิธีการที่เรา หามาเนี่ยมาใส่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่างๆเนี่ยทำให้คนดูดูแล้วโอ้โหมันดูง่ายมากแล้วก็เข้าถึงได้เร็วมันยากนะ ที่จะผสมผสานกันยังไงให้เม็ดละเอียดต่างๆนั้นมันลงตัวมาอยู่ด้วยกันได้ผมเชื่อว่าเราทำแล้วนะครับเราได้สามารถทำให้มัน เข้ามาอยู่ในความพอเหมาะพอเจาะและพอดีและลงตัวแล้วนี่จะเป็น เลือดขัตติยาที่ เต็มไปด้วยความสนุกตื่นเต้น รักชาติรักบ้านเมืองซาบซึ้งโรแมนติกแล้วก็เสียสละ มัน มันหลายรสจริงๆ
แผ่นดินนี้จะอยู่ยั่งยืนคู่แผ่นฟ้า ด้วยคู่บุญญา คู่บารมี แดนแห่งนี้ยังมีอรุณเรายังมีหวัง บัลลังก์จะยัง ยืน
ทั้งหมดนี้ครับคือวิธีคิดวิธีการทำงานที่ละเอียดและพิถีพิถันของทีมงานละครเวทีเลือดขัตติยาเดอะมิวสิคัลเพื่อให้ผู้ชมได้รับความสุขอย่างเต็มอรรถรสครับ ละครเวทีเลือดขัตติยาเดอะมิวสิคัลจะเปิดการแสดงรอบแรกครับในวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้ที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ